มาแล้วมาแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้อัปเดตเรื่อง อ่าราวกันตกนะครับ ซึ่งทีมช่างก็ได้เร่งงานอย่างเต็มที่นะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ งานราวกันตกนะครับ ทีมช่างก็ยังไปหาสี เพื่อ ไปเอาสีมาเพื่อจะทำการทาแล้วนะครับนะ ซึ่งอีกไม่กี่ อีกไม่นานนะครับ เพิ่งก็จะกลับมา เนี่ยเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ระเบียงโค้งนะครับนะ ซึ่งก็รอทาสีอย่างเดียวนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็มาสู่งานบันไดและก็ราวบันได นะครับ อืม ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ซึ่งก็ เดี๋ยวก็ ทำการตกแต่งนิดหน่อยแล้วก็ทาสีแล้วครับ ซึ่งทีมช่างก็บอกว่ายัง ไปหาสีอยู่ครับ ตามเข้าไปเอาสี เป็นงานราวกันตกนะครับ สุดยอดสวยงาม ดูครับงาน ละเอียดมากครับ เจียถี่ยิบเลย จนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ งานเชื่อม ในลักษณะงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ ก็เหลือรายละเอียดคือ เจียรอยเชื่อมนะครับ ให้ สนิทนะครับ แล้วก็จะทำการ ทาสีนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ สถานที่ทำงานนะครับ ในแต่ละช่วงละช่วงของ การทำงานนะครับ ของบ้านพี่เดือนและน้องหนูนานะครับ ว่า ความเป็นไปของทีมช่าง ถึงไหนนะครับ การทำงาน รายละเอียดงานนะครับ ค่อนข้างที่จะออกมาแล้ว ผมว่า ดีเลยล่ะ นะครับ ก็งานภายในก็เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่งานเนี่ยครับ รอบนอกนะครับ ส่วนงานด้านหลังก็จะเป็นงานเพิ่มเติมนะครับ งานเพิ่มเติมเข้ามา งานบ้านหลังใหญ่เนี่ยในสัญญาเนี่ยก็คือเหลือแต่ ราวกันตก แล้วก็เก็บ อีกแค่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คงเสร็จเรียบร้อย นะครับ ถือว่า สวยนะครับ นี่ก็คือมุมกว้างนะครับของตัวบ้านนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็น ออกมาในลักษณะนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ก็คืองาน <coughs> ทำราวกันตกนะครับทำราวบันได ทำบันไดปิดเปิดนะครับเพื่อไม่ให้ น้องหมาครับเข้ามา หรือขึ้นมานะครับ เพราะว่าน้องหมาที่นี่ก็มีจำนวนมากนะครับ ก็จะกันเป็นบางส่วนให้ไปอยู่ที่บ้านทรงไทย มากกว่านะครับ ก็เลยต้องทำประตูปิดเปิด กันไว้นะครับ งานส่วนใหญ่นี่คือจะเป็นงานที่ ใช้ งานฝีมือทั้งนั้นนะครับเป็นงานแฮนด์เมดนะครับ ไม่ได้ใช้ระบบโรงงาน ใช้ระบบแฮนด์เมดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ ถือว่าช่างฝีมือสุดยอด ในการทำงานนะครับแต่ละชิ้นนะครับ เพราะผมได้อัปเดตตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าทีมช่างชุดนี้ การทำงานของชุดนี้จะเป็นยังไงครับ การันตีได้เลยนะครับว่า สุดยอด ในการทำงาน อย่างหลังคาเห็นไหมครับ งานหลังคาไปเป็นแนว ดูแนวสันหลังคานะครับตั้งแต่แรกเริ่มแรกแล้ว เห็นไหมครับจั่ว ตรงกันเป๊ะนะครับ แนวปลายนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีรอยหยักรอยเว้านะครับถ้ามันไม่ตรงนะครับ ช่างฝีมือไม่ถึงนี่ครับ มันจะเป็นรอยหยักรอยเว้านะครับ แต่นี่มัน เป๊ะหมดทุกอย่างเลยลงตัวนะครับ ดูขอบชายข้างของ ของจั่วนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับคือบรรทัดฐานของการทำงานช่างที่ฝีมือนะครับ ว่าเวลาเขาทำแล้วนะครับ เราจะดูง่ายๆนะครับ ขนาดดูในรูปภาพแล้วเรายัง ออกมาสวยขนาดนี้ถ้ามาดูตัวจริงจะขนาดไหนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ